112นะฮะออสตอม รถเร็วตอน5 โมงเช้านะฮะจะเรียกว่ารถตอนเที่ยงก็เรียกได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ หมายเลขอะไรครับวันนี้4132นะฮะ
ผู้โดยสารประชาที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็นำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดที่ชุมแสงหยุดเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสถานีชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 112
ผู้โดยสารที่เป็นผู้โดยสารที่รอแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลา 12:03 น.ค่ะ
ออกเที่ยง3 นาทีนะครับ จอดนานอยู่นะฮะ15 นาที ตอนนี้5:50แล้วแป๊บเดียวเอง ก็เมื่อเช้าก็ เกิดไม่ได้ถ่ายนะฮะรถด่วนพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อ นะครับถ่ายอยู่ตรงหลังบ้าน นะครับแล้วก็มาถ่ายทีนึงตอนที่ รถมันออกไปแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ถ่าย เดี๋ยวน้ำมันสาย641แต่ว่าคลิปไม่ได้กดนะฮะ ก็ตอนนี้ ด่วนพิเศษช่วยอันตรายจากบางซื่อที่ไปช่วย112ตกรางเนี่ยนะครับก็กลับบางซื่อไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วน ที่ หัวจากKSY 5246แล้วก็รถนอน1แล้วก็ของตู้พนักงานบทพเนี่ยนะครับอีก2ตู้ ตอนนี้น่าจะอยู่แถว เด่นชัยมั้ง หรือว่ามาจอดที่ศิลาอาสน์อุตรดิตถ์ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนที่ถ่ายรถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อเนี่ยเขาไม่ได้เอาหัวจาก KSY รถนอนนะครับ1ตู้แล้วก็ รถของพนักงานอ่ะบทพ นะครับนะเอากลับมานะครับ ก็ตอนนี้ใครรู้ว่าอยู่แถวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยู่ศิลาอาสน์หรือว่าอุตรดิตถ์หรือว่าอยู่เด่นชัยก็ไม่ทราบเหมือนกัน ออกแล้วฮะ 112
ทางสถานีจะขบวนรถในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถเร็วเพื่อนอกขบวนที่ 112 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นน้ำเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ออกตามเวลานะฮะ 112
ออกจากสถานีชุมแสงไปทางจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ทับหินปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ